สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูปอทุกคนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะครูปอจะมาสอนในเรื่องของนาฏยศัพท์นะคะ นาฏยศัพท์คืออะไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ นาฏยศัพท์นะคะ วิชานาฏศิลป์ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ คุณครูคะ นาฏยศัพท์คืออะไรคะ หนูเคยได้ยินแต่คำว่านาฏศิลป์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ นาฏยศัพท์ก็คือคำที่เราใช้เรียกลักษณะ หรือกิริยาท่าทางการแสดงของนาฏศิลป์นะคะ ทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ นาฏยศัพท์คือคำที่ใช้เรียกลักษณะ หรือกิริยาท่าทางการแสดงของนาฏศิลป์ไทย เช่น จีบ ตั้งวง เป็นต้นนะคะ โดยเราจะใช้อวัยวะทั้งศีรษะของเรานะคะ ใบหน้านะคะ ลำตัว แขน ขา มือ และเท้านะคะ มาผสมผสานเข้าด้วยกัน เพื่อทำให้เกิดเป็นท่ารำนั่นเองนะคะ สำหรับนาฏยศัพท์ท่าที่1นะคะ การจีบ ให้เด็กๆใช้นิ้วหัวแม่มือนะคะ นิ้วหัวแม่มือจรดข้อแรกของปลายนิ้วชี้ นะคะ นิ้วหัวแม่มือคือนิ้วโป้ง แตะกับข้อแรก นะคะ เด็กๆทุกคนจะมีเส้นนะคะ เส้นลายนิ้วมือ ข้อแรกของปลายนิ้วชี้นะคะ จรดกันแปลว่าติดกันแบบนี้ นิ้วที่เหลือทั้ง3นะคะ เหยียดตรง แล้วกรีดออกไปอย่างสวยงาม ในลักษณะ เขาบอกว่าในลักษณะคล้ายพัดนะคะ คล้ายพัด แบบนี้นะคะลูก จีบ การจีบทุกครั้งนะคะ จะต้องหักข้อมือเข้าหาลำแขนเสมอ นะคะ หักข้อมือเข้าหาลำแขนเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการจีบหงาย เราก็ต้องหักข้อมือเข้านะคะ จีบคว่ำ นะคะลูก จีบหงาย จีบคว่ำ อาจจะดูไม่ค่อยถนัดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกครั้งนะคะ ในวิดีโอทบทวนนะคะลูก อันนี้เรียกว่าการจีบนะคะ ต่อมาการตั้งวงนะคะ การตั้งวง ก็คือการยกแขนนะคะ ทั้งสองข้างออกไปด้านข้างลำตัว ทอดข้อศอกให้โค้งนะคะ หรือตั้งข้อศอกให้โค้งนะคะ นิ้วมือแบขึ้น4นิ้ว นิ้วหัวแม่โป้ง นิ้วหัวแม่มือ พับเข้าไปนะคะ ปลายนิ้วอยู่ระดับศีรษะเรียกว่าตั้งวงบนนะคะ หันฝ่ามือออก หักข้อมือเข้าหาลำแขนนะคะ ลูกตั้งวงบนนะคะ ต่อมาตั้งวงล่างทำในลักษณะเดียวกับตั้งวงบนเลยนะคะ แต่ระดับจะอยู่บริเวณหัวเข็มขัดนะคะ หรือบริเวณเอวของเรานั่นเองนะคะ ท่านาฏยศัพท์ของป.1 นะคะ มีทั้งหมด 4 ท่า ท่าที่ 1 จีบหงายนะคะ จีบหงาย ท่าที่ 2 จีบคว่ำ ท่าที่ 3 ตั้งวงบน และท่าที่ 4 ตั้งวงล่างนะคะ ตั้งวงล่างเราจะรวบมือมาชิดติดกัน แต่จะอยู่บริเวณหัวเข็มขัดของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวครูปอจะให้เด็กๆไปดูในตัวอย่างของคลิปวิดีโอกันเลยนะคะ
อย่างที่เด็กๆได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ในเรื่องของนาฏยศัพท์นะคะ ในท่าจีบหงาย จีบคว่ำ ตั้งวงบน และตั้งวงล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกปฏิบัติไปพร้อมๆกันเลยนะคะลูก ท่าที่1นะคะ จีบหงาย ให้เด็กยื่นมือนะคะ ยื่นแขนออกมาให้ตึง นิ้วชี้กับนิ้วโป้งติดกันนะคะ 3 นิ้ว เหยียดตรงนะคะ มองด้านหน้าจะเป็นภาพแบบนี้นะคะ จีบหงาย มองด้านข้างนะคะ จะเห็นได้ว่าคุณครูหักข้อมือขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ แขนเหยียดตรงนะคะ ลูกและจีบหงาย ต่อมานะคะ จีบคว่ำนะคะ ทำในลักษณะเดียวกับจีบหงายเลย แต่คว่ำมือลงนะคะ แบบนี้นะคะลูก หักข้อมือลงมานะคะ แขนเหยียดตรงเช่นเดียวกัน ต่อมานะคะ ตั้งวงบนให้เรานะคะ ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นระดับศีรษะนะคะ ตั้งวงบนจะอยู่ระดับศีรษะ 4 นิ้วนะคะ เรียงชิดติดกัน นิ้วโป้งพับเข้ามานะคะลูก จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ตั้งวงบนระดับศีรษะนะคะ แขนงอเล็กน้อยนะคะ โค้งเล็กน้อย ทั้งสองข้างนะคะ แบบนี้ตั้งวงบน ต่อมานะคะ ตั้งวงล่าง ทำเช่นเดียวกับตั้งวงบนเลยนะคะ แต่เราจะตั้งมือนะคะ ตั้งวงไว้บริเวณหัวเข็มขัดของเรา เวลาเราใส่ชุดนักเรียนนะคะ หรือถ้าในขณะที่เราฝึกปฏิบัติที่บ้านนะคะ ก็ให้ตั้งวงล่างอยู่ระดับประมาณเอวของเรานะคะ แบบนี้นะคะ เรียกว่าตั้งวงล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะทบทวนทั้ง4ท่าอีก1รอบนะคะ ท่าที่1จีบหงาย ท่าที่2จีบคว่ำ ท่าที่3ตั้งวงบน ท่าที่4ตั้งวงล่างนะคะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะครูปอจะให้เด็กๆนะคะ บันทึกคลิปวิดีโอ แบบที่ครูปอได้ทำไปเมื่อสักครู่นี้ทั้งหมด4ท่านะคะ วิธีการก็คือเราแนะนำตัวนะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง ผมชื่อเด็กชาย อยู่ชั้นอะไรนะคะ เลขที่เท่าไหร่ วันนี้จะมาส่งการบ้านการปฏิบัตินาฏยศัพท์นะคะ ในท่าที่1เราก็พูดไปเลยว่าจีบหงาย แล้วเราก็ทำท่านะคะ ท่าที่2จีบคว่ำ ท่าที่3ตั้งวงบน ท่าที่4ตั้งวงล่าง แล้วก็อย่าลืมบอกว่าสำหรับวันนี้ผมหรือหนูนะคะ ขอจบการส่งการบ้านหรือขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ แล้วก็สวัสดีคุณครูก่อนจบคลิปนะคะสำหรับ คลิปวิดีโอแล้วก็การบ้านในสัปดาห์นี้ครูปอขอมอบหมายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ในสัปดาห์ถัดไปเราจะมาเรียนกันในเรื่องของเพลงงามแสงเดือนนะคะ ซึ่งเป็นเพลง รำวงมาตรฐานขั้นพื้นฐานนะคะ โดยที่เราจะใช้ท่านาฏยศัพท์มาผสมผสานเพื่อให้เกิดท่ารำในเพลงงามแสงเดือนนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ